เอ่อวันนี้ก็ดีค่ะเรื่อยๆ ก็คล้ายๆกับวันที่สองแหละ แต่ว่าวันนี้เอ่ออาจจะมีพัตต์แบบ หลุดไปนิดนึงค่ะ หลุดไปบ้างแต่เมื่อวานพัตต์ดีพัตต์ได้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังมี approach ด้วยที่จีนรู้สึกว่ามันแบบสามารถได้ดีกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นสนามที่ค่อนข้างที่จะแบบต้องไปที่ธงถึงจะทำแต้มได้แล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยค่ะ จีนเชื่อว่าทุกคนชอบแล้วจีนก็ชอบเหมือนกันเป็นหนึ่งในนั้น ปีนี้เป็นปีแรกที่จีนมาพอร์ตแลนด์ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อรู้สึกชอบสนามนี้ รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกินไปแล้วจีนรู้สึกว่าทุกคนแบบ ชอบที่จะสนามที่เราทำเบอร์ดี้ได้เยอะๆ เพราะว่าหนึ่งมันแบบ boost confidence ให้ให้เราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ พูดยากนะคะ <laughs> น่าต้องตีต่ำมากๆ ถึงจะชนะสนามนี้ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ว่าเอ่อจีนรู้สึกว่าพรุ่งนี้ถ้าอยู่ในตัวแดงจีนโอเคหมดแหละสำหรับที่นี่อะไรเงี้ย ก็มันอยู่ที่ใครจะตีต่ำมากต่ำน้อยแค่นั้นเองอะจีนว่าเอ่อได้ก็ได้จีนว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะจีนรู้สึกว่าตอนนี้จีน feeling ดีเกี่ยวกับเกมด้วยเกี่ยวกับตัวเองด้วยเกี่ยวกับ mindset ตัวเองได้แบบดีขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ